วันนี้เรียกว่าจะมาคุยกันแบบที่ไม่เคยคุยที่ไหนมาก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องของการเปิดใจ
ขอบคุณมาก ๆ ที่เชิญมาด้วยค่ะ
เพื่อจะได้ถอดบทเรียนต่างๆ
ค่ะ
จากชีวิตของยู่ยี่นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เราต้องไปดูภาพกันก่อนเนอะวันที่แบบดังเปรี้ยงมากเป็นแบบ
เซ็กซี่สุดๆว้
เซ็กซี่สตาร์ตัวท็อป
อ่ะแต่จริงๆนะอ่ะลองดูนะ
าว
ทุกแฟชั่นนี่พูดจริงๆนะจนถึงตอนนี้ ไม่เชยเลยนะ แต่งน้องแต่งหน้ายังเป็น
นี่ไม่เลย
2023 ได้เลยอ่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
อืม
ตอนที่ถ่ายเนี่ย
น่าจะ 30 กว่า
อืม
ค่ะ
แล้วดูสวยเซ็กซี่มาก
signature ของการ ยกคิ้วแล้วแบบปากยู่ยี่อ่ะจนถึงเดี๋ยวนี้มันยังเป็น signature อยู่เลย
ๆใช่ใช่
มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
ไปประกวดนางแบบแล้วพี่โอศิระเป็นช่างแต่งหน้าเป็นดีไซเนอร์ชื่อดัง
ค่ะค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าให้แบบดึงหน้าก็คือการเลิกคิ้วอะค่ะก็ดึงหน้าก็คือเหยอะปากก็ดึง ก็คือมันก็เลยกลายเป็นว่า pose ของยี่ค่ะจำเป็นต้องดึงหน้าแล้วก็เผยอปาก
ตายละถ้ามีใครมาบีบเราอย่างนี้นะพี่ฉอดเราก็จะโวยวายว่าอะไร
ดึงหน้าสวยละอะไร
ดึงหน้าเพเยอปากอ่ะโทรเรียกหมอเลยจ้ะ
ทำอะไร ถึงหน้าไม่แต่ว่าแล้วทรงเซ็กซี่มากแล้วดูอินเตอร์มากเลยอะพี่ดูสิจริงๆแล้วการเป็นนางแบบเลยเนี่ยเป็นความฝันตั้งแต่เด็กเลยป่ะคะ
เป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆค่ะ
อืม
โดยเฉพาะการเป็นนักแสดง จนนี้อยากจะแบบเรียนเกี่ยวกับเรื่องการ acting ตอนนั้นที่อยู่นิวยอร์กอยู่กับคุณพ่อ
ค่ะ
พยายามจะสอบให้เข้า high school มันจะเป็น high school เฉพาะทางอะค่ะไปสอบเสียงร้องสอบการร้องเพลงคือมั่นใจเลยขนลุกเลยอะแล้วยี่ก็ไปสอบแล้วยี่ก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ได้เข้า School of Arts ที่นิวยอร์ก
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นแบบเรื่องใหญ่มากมันเป็นโรงเรียนที่ดีมากและ
ใช่
มันเป็นโรงเรียนที่ดีมากค่ะ
ดังมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับแต่สุดท้ายไม่ได้เรียน
คุณพ่อเขาไม่เห็นด้วย เพราะว่าตัวเขาเป็นทหาร คือเขาอยากให้เป็นผู้ชายอะค่ะ เป็นทอมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกจะได้ปกป้องตัวเองได้
อื ม
แล้วส่วนเรื่องของอาชีพอะเขาก็กลัวว่าเราจะเป็นศิลปินกระเป๋าแห้งอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เชื่อทางด้านนั้น you จะกินอะไร
แล้วคุณพ่ออยากให้
ค่ะ
อย่างเงี้ย
เป็นอะไร
FBI
โอ้
CIA อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แต่ว่าใจเราอะมันไปทาง art อะค่ะก็เลยไม่ได้เรียน
อืม ชีวิตมีเรื่องราวของครอบครัวที่มันเป็นปมอยู่ในหัวใจมาตั้งแต่เด็กๆเลย
จะพูดว่าปัจจุบันนี้มันไม่เหลือตรงนั้นแล้วเพราะว่าเราได้ทำความเข้าใจกับ
ค่ะ อืม
ความเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ทำดีที่สุดแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ตอนนั้นน่ะมีความรู้สึกว่าทำไมถึงตัวคนเดียวยี่ไปหาคุณพ่อตั้งแต่8 ขวบนะคะ
ไปจากประเทศไทยไปอยู่นิวยอร์ก
ไปจากประเทศไทยใช่ค่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่ยี่ก็บอกว่าเขาจะตามไปยี่ก็เฝ้ารอคุณพ่อยี่เองก็เป็นคุณพ่อที่ค่อนข้าง strict มากๆท่านก็คงจะ
อืม
มีความจำเป็นของท่านที่จะต้องแบบว่ามี
อืม
แฟน ซึ่งตอนนั้นแฟนก็เข้ามาอยู่ในบ้านด้วยความรู้สึกของยี่มันก็จะสับสนนิดหน่อยว่าก็คุณแม่จะมาแล้ว คือทำไมแม่ไม่มาสักทีอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าก็คือ
อืม
มันไม่ได้เป็นการที่จะพูดคุยกันให้เข้าใจ
ค่ะ
ในความเป็นจริงแล้วก็คือคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันนั่นแหละ
เขาหย่ากันตั้งแต่ยี่อายุ2 ขวบแต่เขาก็ยังอยู่กันจนถึงคุณพ่อไปอเมริกายี่อายุ6 ขวบคือยี่พูดตอนนี้อาจจะยังรู้สึกแบบเสียใจอยู่เพราะว่ามันฝังใจอยู่มันก็เป็นธรรมดาที่เสียใจแต่ถามว่าโทษคุณพ่อคุณแม่ไหม
อืม
ปัจจุบันนี้ ไม่มีแม้แต่เสี้ยวเดียวที่โทษเขาเลยคือเขาทำดีที่สุด ที่เขาทำได้
ณจุดนั้น
ณจุดนั้น